สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูอาหารเหนือค่ะ ก็คือแกงผักปั๋งใส่จิ้นส้มค่ะ จิ้นส้มก็คือแหนมนั่นเองแหนมหมูนะ และวันนี้จะทำยังไงนะคะ เพื่อให้รสชาติออกมาอร่อย และจะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเราจะใช้เป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศใช้ 3 ลูกนะ วันนี้ใช้ลูกใหญ่ค่ะ และต่อไปก็คือผักปังค่ะ ผักปังก็คือในส่วนของดอกเขานั่นเองค่ะ และขั้นตอนนี้แอดมินก็จะมา ทำการเด็ดดอกผักปังค่ะ ที่เวลาเราซื้อมาเนี่ย ถ้ามันจะใหญ่จนเกินไปเราก็จะเด็ด เราก็จะทำให้ชิ้นเป็นชิ้นพอคำจะได้รับประทานได้ง่ายๆยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเรามาหั่นมะเขือเทศกันค่ะ หั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วจะใช้เป็นมะเขือเทศสีดาก็ได้ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้นะ ได้หมดค่ะ วันนี้ก็จะได้ความเปรี้ยวอ่อนๆของมะเขือเทศด้วย ต่อไปก็คือแหนมหมูหรือว่าจิ้นส้มนั่นเองค่ะ แอดมินใช้2แท่งนะคะ แล้วก็ทำการดึงมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ใครจะหั่นก็ได้ ต่อไปความเปรี้ยวที่จะโรยในตอนท้าย ใครจะใช้เป็นมะนาวก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำของมะกรูดก็ได้ วันนี้แอดมินเลือกเป็นน้ำของมะกรูดใช้ทั้งหมด1ลูกค่ะ ก็นำไปบีบใส่ถ้วยไว้ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่อง เครื่องมีอะไรก็คือจะใช้เป็นพริกแดงจินดานะ จะใช้พริกแห้งก็ได้ แล้วก็ใช้เป็นหอมแดง ใช้เป็นกะปิ แล้วก็ใช้เป็นกระเทียม แล้วก็ใช้เป็นตะไคร้ สัดส่วนเดี๋ยวจะวางไว้ที่ใต้คลิปค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาเริ่มตำกันเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในครกค่ะ ยกเว้นกะปิค่ะ เดี๋ยวใส่ในตอนท้าย แล้วก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้งหมดจะละเอียดค่ะ ตามมาเรื่อยๆค่ะ รวบรัดตัดภาพมาที่ทุกอย่างละเอียดแล้วเราจะเอาความละเอียดที่เท่านี้ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไป วันนี้ก็ใส่อยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ตำค่ะ ตำไปให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ในส่วนของเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำก็ไปใส่ลงไปพอประมาณ จากนั้นก็ตักเครื่องลงไปค่ะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้น้ำในส่วนต่างๆ น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำที่คายออกมาจากดอกผักปังด้วย จะทำให้น้ำเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเล็กน้อย ปิดฝาหม้อค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ต้มไปจนกว่าน้ำจะเดือดจัดๆ เดือดจัดๆแบบนี้เลย จากนั้นแอดมินก็จะใส่ดอกผักปังลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยจิ้นส้มค่ะ บางคนถามว่าแกงผักปังใส่แบบอื่นได้ไหม จะใส่เป็นหมูสับได้ไหม ใส่เป็นกระดูกหมูได้ไหม ใส่เป็นหมู3ชั้นได้ไหม ตอบตรงนี้เลยค่ะว่าได้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินจะทำการปรุงรสชาติค่ะ อย่างแรกที่ใส่ลงไปเลยก็คือเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาหรือว่า1ช้อนชาก็ได้ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ จากนั้นใครที่ชอบเป็นความนัวของผงปรุงรสหรือว่าผงชูรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้นะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ตั้งไปประมาณสัก5นาทีค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วก็เปิดฝาหม้อขึ้นมา และสุดท้ายที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือน้ำมะกรูดค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีมะกรูดนะคะ ก็ให้ใส่เป็นน้ำมะนาวแทนได้เลยค่ะ ก็จะได้มีความเป็นหอมปลาร้าแล้วก็ความเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เปรี้ยวมากๆก็เติมน้ำความเปรี้ยวลงไปได้อีกก็คือน้ำมะนาวก็ได้น้ำมะกรูดก็ได้ค่ะ แกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ปิดแก๊สค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงผักปั๋งใส่จิ้นส้มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ